สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับของเล่นนะคะ ของเล่นมีหลายประเภทนะคะ อันแรกก็จะเป็นของเล่นที่ทำจากไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้บล็อกอะไรพวกนี้ที่นักเรียนเคยเล่นในโรงเรียนของเรานะคะ อันต่อไปของเล่นที่ทำมาจากผ้านะคะ ก็จะเป็นจำพวกตุ๊กตานะคะ ที่อยู่แถวแถวบ้านนักเรียนนักเรียนชอบเล่นเนาะที่เอานอนกอดด้วยทำจากผ้านี่ก็จะมีความนุ่มนิ่มนะคะ นอนกอดสนุกเลยนะคะ ของเล่นที่ทำจากพลาสติกนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น ฟุตบอลนะคะที่เห็นกันนักเรียนเคยเล่นก็เป็น Pop It นักเรียนเคยเล่นใช่ไหมคะ Pop It นี่ทำมาจากพลาสติกนะคะนักเรียนมีความทนทานนะคะ ยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ต่อไปของเล่นที่ทำมาจากเหล็กนะคะ ก็จะต้องมีความแข็งแรงนะคะ ทนทานยกตัวอย่างเช่นม้าหมุนสะพานรื่นนะคะ ชิงช้าพวกนี้ส่วนมากโครงสร้างของเขาก็จะเป็นเหล็กนะคะนักเรียน นักเรียนมันจะทนแดดทนฝนนะคะ คงใช้สภาพได้นานเลยค่ะนักเรียน
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ทุกคนนะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเตรียมหนังสือขึ้นมานะคะ เมื่อเตรียมหนังสือขึ้นมาแล้วให้พวกเราทุกคนเปิดหนังสือไปที่หน้า3เลยนะคะลูกวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับของเล่นหลากหลายชนิดนะคะลูก ของเล่นก็จะมีทั้งที่ทำจากไม้ใช่ไหมคะลูกทำจากผ้าแล้วก็ทำจากพลาสติกใช่ไหมคะทีนี้เราลองมาฟังปริศนาคำกรกันก่อนนะคะเมื่อเด็กๆฟังเรียบร้อยนะคะให้ทำเครื่องหมายถูกลงไปในวงกลมของภาพที่เป็นคำตอบแล้วเราก็จะระบายสีรูปภาพกันนะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเรามาฟังคำกลอนกันนะคะ ของเล่นจากไม้ ใช้ลากจูงได้ เป็นขบวนรถไฟอยู่ตรงไหนเอ่ย เรามาช่วยกันหานะคะว่าอยู่ตรงไหน อันนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ต่อไปค่ะ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมคะ รถไฟไขลาน ไม่ใช่ ต่อไปค่ะลูกนี่ใช่ไหม อันนี้ก็ไม่ใช่ ต่อไปรถไฟไม้ใช่ไหมคะ ใช่แล้วเราก็ทำเครื่องหมายถูกลงไปเสร็จแล้วก็ให้เด็กๆทุกคนระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันกับกิจกรรมพัฒนาภาษาไทยต่อเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะต่อไปเราจะมาเรียนพัฒนาภาษาไทยกันนะคะให้เด็กๆทุกคนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า34เลยค่ะลูก วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์ในอาเซียนนะคะลูกเขาให้เราระบายสีภาพให้สวยงามแล้วก็ฝึกอ่านนะคะ ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติของไทยนะคะลูก เสือเป็นสัตว์ประจำชาติของเมียนมาหรือพม่านะคะลูก ให้เด็กๆนะคะระบายสีข้างบนก่อนนะคะเสร็จแล้วมาดูข้างล่างเขาบอกให้เราระบายสีคำศัพท์และภาพที่สัมพันธ์กันด้วยสีเดียวกันมาดูภาพที่1กันก่อน ภาพเสือ ใช่ไหมคะเสือถ้าเด็กๆระบายสีเสือด้วยสีส้มตัวหนังสือที่คำว่าเสือก็ต้องเป็นสีส้มต่อไป ช้าง ถ้าเด็กๆระบายตัวหนังสือสีฟ้าตัวช้างก็ต้องเป็นสีฟ้าใช่ไหมคะ ไก่ ปลามีคู่ไหมคะไม่มีเราก็ไม่ต้องระบายนะคะ ระบายเฉพาะช้างใช่ไหมคะช้างกับเสือใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเขียนชื่อของตัวเองข้างล่างนะคะ ง่ายๆเลยไม่ยากเลยนะคะและเดี๋ยวกิจกรรมต่อไปให้เด็กๆทุกคนไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ต่อกับครูปอนะคะ
สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะ มาเจอกับครูปอในวิชากิจกรรมสร้างสรรค์นะคะวิชากิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้ครูปอจะให้นักเรียน ประดิษฐ์นะคะ กระดาษจ้าเอ๋ ตุ๊กตาจ้าเอ๋กันนะคะ ให้นักเรียนอันดับแรกระบายสีก่อนค่ะ ระบายสีนะคะให้เรียบร้อย ถ้านักเรียนระบายสีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าต้องทำอะไรต่อนะคะ ถ้านักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียนใช้กรรไกรนะคะ ตัด ตามเส้นนะคะ ตรงกรอบเนี่ย ให้เรียบร้อย พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเป็นการพับกระดาษแล้วค่ะดูซิน้องลูกเจี๊ยบจะมาจ๊ะเอ๋นักเรียนได้ยังไงนะคะ ให้นักเรียนพับก่อนลูกพับเส้นปะนักเรียนเห็นเส้นปะมันมีด้านบน แล้วก็ด้านล่างนะคะ ให้นักเรียนพับด้านบนนะคะ พับ ทบแบบนี้ นักเรียนดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ พอพับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้นักเรียน เอาตรงสันทบนะคะ ที่นักเรียนพับตรงนี้นะคะ เอามา ติดกับ พับนะคะ ติดกับเส้นปะตรงนี้ ตรงเส้นข้างล่าง ดูอีกทีนะคะ พับก่อน ลูกพับก่อนนะคะ พับเสร็จแล้วลูกก็เอาสันทบที่พับเนี่ยเอามาชิดติดกับ เส้นปะข้างล่าง มันเป็นรูปอะไรคะ รูปไข่ใช่ไหมคะ พอเป็นรูปไข่เสร็จมันจะจ้าเอ๋ลูกเจี๊ยบจะจ้าเอ๋นักเรียนได้ยังไงลูกก็ดึงออกมา เห็นไหมคะ จ้าเอ๋ ทำเสร็จแล้ว ส่งคลิปมาให้ครูปอดูนะคะตอนจ้าเอ๋เนี่ยอยากเห็นจังเลย วันนี้ครูปอขอลาไปก่อนนะคะ นักเรียนชั้นอนุบาล 2 และชั้นอนุบาล 3 นะคะทำให้สวยๆนะคะ พรุ่งนี้มาเจอกิจกรรมสร้างสรรค์กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ